กำลังแวะพักผ่อนกินน้ำพี่น้องเอ้ย เศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งมีเหือ อ่า นั่ง กินลมชมวิว ของธรรมชาติ อาบน้ำอาบท่า บางคน เอาพี่น้อง อันนี้ก็ ตอนนี้ก็บ่าว Binbanna ก็ อยู่เทิงภูแล้วเนาะทุกคน อืม ที่ว่าจะรีวิวให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมกันว่าภาพธรรมชาติ อ่าบรรยากาศจะเป็นแนวใดอยู่ที่ อ่าบนภูเขาพี่น้องเอ้ย อันนี้ถือว่า บ่าวบินได้ รีวิวจากบอนสูงไปหาบอนต่ำเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็เป็นสายภูหลวงเนาะทุกคน สายภูหลวงเหยียด ยาว ก้าวไปพี่น้องเอ้ย ก็ ยาวก้าวซื่อหั่นแหละพี่น้อง เห็นบ่ อยากพี่ให้น้องได้เบิ่งหมอ อันนี้ก็บอนหัวงานแล้วเนาะทุกคน บอนหัวงานที่ว่าเขาระบายน้ำออก นี่นี่ทุกคนระบายน้ำออกแต่ว่ามัน พอเต็มแล้วก็ระบายน้ำออกข้างนี้เนาะทุกคน นี่ นี่โอ้ งามเนาะธรรมชาติ เบิ่ง แล้วก็ใจสดจบงาม ประทับใจพี่น้องเลย ใครได้มากก็ ก็เห็นว่า มีความสุขพาเพื่อนกับธรรมชาติทุกคนเลย น้ำนี่ใส่เนาะทุกคน ใส่อาบน้ำ เย็นสบายทุกคนในฟ้าไม้ก็ยังเขียวอุ่มซุ่มอยู่ บริเวณ อ่าปากหัวงานน้ำลินพี่น้อง เห็นว่า มันมีความสุขความสบายพาเพื่อนทุกคน อันนี้ก็บ่อนอ่าปล่อยน้ำออกพี่น้องบ่อนปล่อยน้ำออกเด้ออันนี้ก็โอ้ยเบิ่งกระโตนน้ำเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยน้ำธรรมชาติกินแบบสะอาดเด้อพี่น้องเด้อทุกคนมาเล่นน้ำเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องมาชมตาดธรรมศาสตร์ตาดน้ำลิ่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็น้ำไหลใส่เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยน้ำต้นตาดพี่น้องประมาณลวงลวงยาวประมาณร้อยเมตรพี่น้องเอ้ยลวงกว้างประมาณห้าสิบเมตรพี่น้องตาดนี้อาจจะพี่น้องเฮาจะอาศัยอยู่แต่ที่แต่ก่อนพี่น้องเพราะว่าได้ก่อเฮ็ดอ่างน้ำลิ่นพี่น้องทางอ่าโครงการกระแดงเพิ่นได้มาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แบบธรรมชาติสดๆเด้อพี่น้องเด้อกกมักไห้พี่น้องกกมักไห้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้อนกนี่หลายหลายพี่น้องเอ้ยมาชมตาดเด้อพี่น้องเด้อความระดับสูงของตาดนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อน้ำนี่เย็นเย็นพี่น้องธรรมชาติธรรมชาติโอ้ไหลน้ำพี่น้องเอ้ยหาปลาเด้อหาปลาเด้อหาปลาหาปลาโอ้หาปลาหาปลาก่อนพี่น้องหาปลาหาปลาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้มีปลาดุกเว้ยได้ปลาแล้วปลาปลาดุกพี่น้องได้ตัวนึงบ่แม่นธรรมดาเด้อจับแบบว่าจับด้วยมือเปล่าพี่น้องสองตัว
สบายดีสบายดี
จ้าจ้าสบายดีมื้อนี้ก็
สบายดีเนาะอ่ะจะได้
มาลินตาดเด้อพี่น้องเด้อมาลินตาดมายามเบิ่งอ่างน้ำลินอ่างอ่างที่หนึ่งพี่น้องมากวดเบิ่งมันเป็นจะได้น้ำคือบ่ออกทางบ้านพี่น้องก็ได้มาสัมภาษณ์
อืม ไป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 เบิ่งไปเบิ่งไปไปกวดเบิ่ง
ทางอันนี้แหละ ไปเบิ่งบนอ่างมันบนอ่างเก็บน้ำพี่น้อง
ไป ไปไปไปกวดเบิ่งน้ำลิ้นเนาะทุกคนว่ามันเป็นไปได้แท้มันบ่ออกนะทุกคน
ระวังเด้อมันมื่น
ก็ โอ้โอ้โอ้
เพราะว่าน้ำนี่มันมื่นได้อยู่นี่นี่มันมื่นหลาย
สองสามคนทุกคนไป
ระวังลมเด้อ พี่น้องเฮามาทางทีมงานเฮาจังซี่ก็ คอยไปอันนี้พี่น้องทางเพราะว่ามีตาดนี่มันมืดพี่น้อง โอ้เพราะว่า โอ้มันเป็นจังซี่ย้อนอ่าไม่ไม่ลมทับนี่เนาะ ประมาณว่าไม่นี่แล้วลมทับ
โอ้
จึงว่า
ไม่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 ลมเนาะไม่ไม่สะเม็กบ่นี่
ใช้งาน ใช้งานบ่ได้
ไม่สะเม็กบ่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
คือสิแม่นไม่สะเม็ก
เบิ่งสิไปกวดอ่างนี่โอ้มีน้ำโอ้มีไม้
โอ้ทุกคนเอ้ย ของ การอนามัยน้ำลื่นนะทุกคนนี่นี่นี่ทุกคนเลย มาอนามัยน้ำลื่นนะทุกคนมัน
ยังพอใช้ได้เด้อน้ำนี่ยังหลายอยู่ยังแห้ง
น้ำนี่ยังต้นอีกหลาย
บ่แม่นธรรมดา
นี่พอทุกคน ก็ก็ต่อเนาะทุกคนเนาะ ตัวน้ำนี่ลงไปถึงเนาะทุกคนเนาะ มันได้เข้าตอน
นี่แหละบ่นี่แหละ
โอ
ท่อมัน้สะอิดอีหลีแล้วก็ใส่แต่วังนี้
เนาะ ทุกคนแต่ว่าบ่เห็นเพราะน้ำเลือกเนาะทุกคนมีท่อดำๆนี่พี่น้อง
ดี อันนี้ก็ฮอดอ่างที่สองเด้อพี่น้องเด้ออ่างอ่างใหญ่ที่สุดเลยพี่น้อง เพราะว่ามันเก็บน้ำได้ประมาณห้า ห้าเท่าไรเขาเก็บน้ำได้นี่เนาะ เขาเก็บน้ำในอยู่อ่างนี่ประมาณจักโตน
ไปมาก่อน
ไปเนาะ ไปเม็ดก่อนพี่น้องเพราะว่าอ่างนี่ โดนแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอาไปแป้งเมื่อกี้นี่น้ำตัวไปฮอดแล้วอันนี้ก็ ว่าลายเลยเนาะน้ำนี่ก็เบิ่งสิกวดเบิ่งกวดกาเป็นจังได มาแล้วโอ้ ก็ใส่ได้อยู่โอ้ยหนักหนัก
เปิดเบิ่งเบิ่งลายบ่นะโอ้ยตายลุกขึ้นมาทุกคน
แล้วพี่น้องส่งอันนี้อ่างอ่างเก็บน้ำส่งให้ทางประชาชนบ้านตัดแสงพี่น้องที่อยู่อาศัยตลอดชีวิตพี่น้องเลยประจำ เอ่อเพราะว่า ทั้งท่อมันน้อยๆพี่น้องสามารถเลี้ยง พ่อแม่ประชาชนบ้านตัดแสงได้เนาะ บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เพราะว่าอันนี้ก็ ทางทีมงานเฮาก็สิได้ อำลาพาจากพี่น้องสิกลับเมื่อบ้านก่อนเพราะว่ามันค่ำมืดเลยพี่น้องเอ้ยมา แปลงน้ำในก็เพราะว่าสะดวกสบายแล้วใช่พี่น้อง
นี่อ่างน้ำนะทุกคน อ่าตอนนี้ก็สิได้อำลาพี่น้องเนาะ อ่าเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องทางลาวทางไทยพี่น้องเอ้ยที่ติดตามสองบา Binbanna แต่ต้นตลอดไป ก็ขอใส่พรให้พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ขออภัยโทษน้ำพี่น้ำน้องบ่ใดที่ว่าบ่ถือบ่ต้องเนาะเว้าจาปราศัยพี่น้องเอ้ยบ่ม่วนบ่ซังก็ขออภัยโทษเด้อพี่น้องเอ้ย เอาก็บ่มีหยังจะฝากให้พี่น้องเนาะหมดสุขุสุคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว Binbanna เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในสร้างคลิปต่อไปพี่น้อง อ่าสุดท้ายนี้ก็คำว่าบ๊ายบาย